สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรนะช่วยบอกที
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณชัยศักดิ์ชื่อเล่นโฟมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววนิสาแดงพวง ชื่อเล่นฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนาการพลเสนา ชื่อเล่นชื่อไอเดียค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายทิเบตมูลเพน ชื่อเล่นชื่อต้นโอ๊คค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทราภาทักษิณสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อแพมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัชนีกรวังคีรี ชื่อเล่นชื่อครีมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยาภายจำปา ชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลิดาแพงดี ชื่อเล่นชื่อทักทายค่ะ
ต่อไปเราก็จะมีกิจกรรมมาทำร่วมกันนะคะ เพลงนั้นมีชื่อว่าความเกรงใจค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะทำให้ดูก่อนนะคะ จับที่หัว จับไหล่ จับเอว ยื่นมือมาด้านหน้าสองข้าง ขึ้นลงสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปรบมือค่ะ อ่า ต่อไปเราก็จะร้องและทำท่าประกอบไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ตรองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นใส่ไร้คุณธรรมประจำตน
ค่ะ ต่อไปเราก็ไป เริ่มฟังนิทานจากคุณครูที่เด็ดกันเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฟังนิทานนะคะ โดยนิทานนะคะมีชื่อว่าคืนวันอังคารหรรษา เจ้ากบเริงร่าใบบัวพาบิน โดยผู้แต่งนิทานนะคะก็คือคุณครูต้นโอพร้อมคณะค่ะ และภาพวาดของนิทานนะคะก็จากคุณครูครีมพร้อมคณะค่ะ ถ้าหากพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในคืนวันอังคารประมาณสองทุ่ม ในป่ามีหนองน้ำที่เป็นแหล่งอาศัยของเจ้าเต่าและฝูงกบ แต่อยู่ดีๆ ใบบัวที่อยู่บนผืนน้ำกลับลอยขึ้นบนอากาศ ฝูงกบต่างตกใจและนึกคิดสนุกกระโดดขึ้นใบบัว แต่ยังไม่ทันทันตั้งตัว ใบบัวก็พาฝูงเจ้ากบบินว่อนเข้าสู่หมู่บ้าน และในช่วงเวลาห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที จอร์จที่กำลังนั่งกินขนมปังอยู่อย่างอร่อย สายตาของเขาได้เหลือบไปเห็นฝูงกบมากมาย อยู่บริเวณนอกหน้าต่าง จอร์จจึงตกใจและตะโกนลั่นขึ้น และพอพวกกบได้ยินเสียงจอร์จนั้น ก็ต่างตกใจและบินเตลิดเปิดเปิงไปชนกับราวผ้า แต่ฝูงกบนั้นก็ได้นำผ้าที่ชนแล้วกลับมาเป็นการเล่นอย่างสนุกสนาน นำผ้ามาผูกคล้องคอเป็นเหมือนกับซูเปอร์แมน แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก ฝูงกบก็ไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง ที่มีแสงออกจากหน้าต่าง ฝูงกบเลยคิดสงสัย มันคือแสงอะไร ฝูงกบเลยบินสำรวจเข้าไปใกล้ๆ จึงพบว่ามันไม่ได้มีแค่แสงไฟ แต่มันยังมีเสียงอีกด้วย ฝูงกบจึงอยากรู้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม จึงบินเข้าไปสำรวจหมู่บ้าน เห็นคุณยายนั่งหลับอยู่หน้ากล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งกล่อง ที่มีทั้งเสียงและแสง ฝูงกบจึงอยากรู้ เลยเข้าไปเข้าไปใกล้ๆอีก จึงพบว่ามันไม่ได้มีแค่แสง แค่เสียง แต่มันยังมีภาพอีกด้วย พวกกบตื่นเต้นชอบใจ เพราะไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน และพอตกถึงช่วงเวลาตีสี่สามสิบห้านาที ขณะที่ฝูงกบกำลังบินเดินทางกลับสู่หนองน้ำ ในขณะเดินทางก็มีเจ้ากบหนึ่งตัวที่เดินทางอยู่ท้ายฝูงเพื่อน ดันไปเจอกับเจ้าป๊อกเข้า เจ้าป๊อกเลยไล่กัดฝูงกบ แต่พอฝูงกบเห็นเพื่อนกำลังโดนไล่กัด จึงรวมใจกัน บินกลับมาไล่เจ้าป๊อกเตลิดไปคนละทิศคนละทาง และพอถึงรุ่งเช้า ฝูงกบก็ต่างกระโดดกลับหนองน้ำเช่นเคย และได้ทิ้งใบบัวไว้เกลื่อนเต็มท้องถนนหมู่บ้าน ตำรวจได้แต่สงสัยว่าใบบัวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง พอเวลาผ่านไปจวบจนถึงวันอังคารอีกครั้ง ต่อมาเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบแปดนาที ก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาด มีฝูงเจ้าหมูบินว่อนอยู่บนท้องฟ้าอีกครั้ง ค่ะ สำหรับนิทานของเราก็จบลงเพียงเท่านี้
อ่าแต่เอ๊ะในนิทานนั้นมีเจ้ากบนำผ้าจากราวตากผ้าไปทำเป็นซูเปอร์แมน แต่เอ๊ะอ่า แต่เอ๊ะคุณครูทักทายคะ หากคุณครูทักทายเป็นเหมือนเจ้ากบในนิทาน คุณครูทักทายจะนำผ้าอยู่ราวตากผ้าไปทำอะไรคะ
นำมาทำเป็นชุดราตรีค่ะ อย่างนี้นะคะ จะเป็นชุดราตรียาวค่ะ
หูสวยจังเลยค่ะ แล้วถ้าเด็กๆเป็นเจ้ากบเหมือนในนิทาน เด็กๆจะนำผ้าไปทำอะไรกันบ้างคะ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
อ่าสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ